โอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแปลมังงะเรื่อง เรื่องนี้ก็ยังไม่มีชื่อเรื่องนะครับ ที่จริงแล้วก็มีนะครับ แต่ผมอ่านไม่ออกจริงๆนะครับ ต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวใครอยากให้ชื่อเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โอเคครับ ไปเริ่มกันเลย ตอนที่1หลินตง ท่านพ่อแข็งแกร่งที่สุด การแข่งขันศิลปะต่อสู้ของราชวงศ์ไต้เหยียน กับตระกูลหลิน ตอนนี้จะเริ่ม หลินตงอายุ8ขวบ คนแรกที่ขึ้นมาคือหนึ่งในสาขาหลัก หลินหลางเทียน และฝ่ายตรงข้ามสาขาชิงหยานคือหลินเสียว
ฟังด้วย
ท่านพ่อถูกขนานนามว่าเป็นอัจฉริยะ ท่านปู่เคยเล่าให้ฟังว่าท่านพ่อเป็นเด็กที่แข็งแกร่งที่สุด ในรุ่นเดียวกัน ในชิงหยาน ท่านพ่อจะต้องเป็นฝ่ายชนะ เกิดอะไรขึ้นเป็นไปไม่ได้ ท่านพ่อของข้าเป็นคนที่แกร่ง ก็แค่ขยะนอกคอก ท่านพ่อ6 ปีต่อมา ลูกชายของขยะก็ยังเป็นเพียงขยะ เจ้าน่าจะออกไปจากตระกูลหลินสักทีนะ หลินชาน ถ้าเจ้ายังกล้าดูถูกว่าพ่อของข้า เป็นขยะอีกแล้วก็ ข้าจะสู้กับเจ้าจนกว่าเจ้าจะกลายเป็น เหมือนดังเศษกระดาษ อย่างเจ้านะเลอะจะทำได้ เพราะมีพ่อขยะขยะของเจ้าตระกูลเรามันถึงไม่เจริญสักทีไงล่ะ ถ้ามันไม่ได้รับการสนับสนุนจากท่านปู่ และตระกูลมันคงจะถูกไล่ออกจากจิงหยานไปนานแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ดูมันนอนกับพื้นอย่างกับหมาข้างทาง แกจะนอนจ้องพื้นอีกนานแค่ไหน ถ้าแกมีปัญญาแล้วก็ ลุกขึ้นมาสู้กับข้าอีกสิ เพราะอย่างนี้ไง แกและพ่อของแกถึงได้เป็นขยะ ไอ้เวรเอ้ย ข้าจะไม่ยอมแพ้แกเป็นอันขาด ที่นี่บ้านของข้า ตงเอ๋อเจ้าตื่นแล้วหรือ เจ้าล้มอยู่ที่ถนน ร่างกายของเจ้าเต็มไปด้วยแผล ข้ากลัวมากว่าเจ้าจะตาย ท่านแม่ ลูอาเหยียน เจ้าหยุดปกป้องต้องเอ๋อได้แล้ว พลังก็ไม่มี ยังจะไปมีเรื่องชกต่อย อีกแบบนี้มัน แกร่งเท้าหาเสี้ยนชัดๆ เอาเวลาไปมีเรื่องกับคนอื่นมาฝึกดีกว่าไหม แคะแคะแคะเซียวเกอร์ เจ้าเป็นอะไร ข้าไม่ได้เป็นอะไร แคะแคะ มันไอแคะแคะเฉยเลย พวกเรากล่าวหาว่าท่านพ่อเป็นขยะ เฮ้ย ขอโทษขออภัยนะครับ พวกมันกล่าวหาว่าท่านพ่อเป็นขยะ
อืม
แน่นอนข้าจะไม่ให้อภัยพวกมัน ตงเอ๋อ เจ้าไม่จำเป็นต้องสนใจในสิ่งที่พวกมันพูด
ไอ้อ้วนดุนะ
สนใจเรื่องการฝึกไปซะ ให้มาก ให้มากกว่านี้ เดี๋ยวพวกมันก็หยุดพูดกันไปเอง
อืม
เสี่ยวเก๋อ เจ้าหยุดพูดเถอะ เหลียวเอี้ยน เอาโสมแดงมาให้หลินตง ทีสิ เขาจะได้ฝึกได้ไวขึ้น แต่โสมแดง มันเอาไว้รักษาบาดแผลของท่านนะ ช่างเถอะ เอาไว้คราวหน้าข้าจะหายาจากบนภูเขามาให้ตงเอ๋ออีกแล้วกัน ข้าน่ะมันไร้ค่าจนเกินเยียวยา แล้วเอาอะไรมารักษาก็ไม่หายหรอก มันไม่ใช่ความจริง ที่ข้าทำได้คง เอ้ย ขออภัยผมอ่านผิดท่อน ที่ข้าทำได้คงมีแค่ช่วยให้ตงเอ๋อฝึกได้ดีขึ้น มันไม่ใช่ความจริง ท่านพ่อไม่ใช่คนไร้ประโยชน์ ท่านพ่อเป็นอัจฉริยะของเมืองชิงหยาง นอกจากท่านปู่แล้ว ท่านพ่อคือผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งที่สุดในตระกูล แข็งแกร่งที่สุดงั้นหรือ เรื่องพวกนั้นน่ะมันกลายเป็นอดีตไปหมดแล้ว ท่านแม่อย่าร้องไห้เลย ข้ารู้ว่าการกระทำของข้ามันผิด ข้าไม่ควรจะพูดกับท่านพ่อเช่นนี้ ข้าจะฝึกฝนอย่างหนักและเอาชนะการประลองของตระกูลเราให้ได้ และข้าจะหาวิธีรักษาท่านพ่อให้เจอ ตงเอ๋อช่างเป็นเด็กดี ข้ารู้ว่าพ่อน่ะเข้มงวดกับเจ้าเกินไป แต่อย่าไปโกรธเขาเลยนะ ที่เขาเป็นแบบนี้ก็เพราะ เขาทำให้ตระกูลหลินต้องอับอายต่อหน้าทุกคน เขาไม่สามารถทำอะไรได้ จึงได้แต่เก็บบาดแผลในใจเอาไว้ เขาจึงอุทิศทุกอย่างให้กับการฝึกของเจ้า ความเสียใจทั้งหมดนั้นน่ะ เขาปิดบังเจ้าเอาไว้ เขาหวังว่าเจ้าจะมาแทนที่ของเขาได้ และกลายเป็นความหวังใหม่ของตระกูลหลิน เจ้ายังเด็กนัก ถึงจะไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร ขอแค่อย่าไปว่าพ่อของเจ้าก็พอ ข้าจะไปเตรียมโสมแดง ตุ้งเอ๋อเจ้าไปพักเถอะ ท่านแม่ ท่านแม่ทุกสิ่งที่ท่านกล่าวมา ตุ้งเอ๋อเข้าใจทุกอย่างแล้ว คำดูถูกที่พวกมันเยาะเย้ยท่านพ่อ น้ำตาของท่านแม่ และเสียงหัวเราะของพวกมัน เพราะเจ้าครอบครัว เราถึงต้องมาเป็นแบบนี้ ทวงคืนทุกสิ่งกลับมา โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
มาเร็วเกินไป